ครับผม จุฬาเหินฟ้าโคราชเมตรห้าสิบของ เอฟ ซี ช่างจรัญจากอำเภอ โนนสูง โคราชครับผม มาตั้งแต่กี่โมงครับนี่
สามโมงเช้าครับ
ตอนนี้เวลา
สองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่งครับผม ทั้งวันเลยครับ ได้จุฬาเหินฟ้าโคราชเมตรห้าสิบ นอนน้ำเงินไปหนึ่งตัวกับสนูลั่นๆ เป็นไงบ้างสัมภาษณ์หน่อย รู้สึกยังไง
เอ่อรู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้เหลาว่าวเองและ เหลาคันธนูเองครับ ได้อาจารย์ จุ สันติจุฬาเหินฟ้ามาบอกวิธีการมัดว่าวเหลาว่าวหลักสูตรสัดส่วนของว่าวครับ ขอบคุณมากครับ
เอ่อขอบคุณครับ ยินดีมากครับ และการติดผ้าร่ม
ครับและการติดผ้าร่ม ที่สวยงามด้วยกาวครับ
นี่ครับ ติดอย่าง ดีครับผม งานไม้งาน งานไม้เป็นของช่างจรัญนะครับ งานไม้เป็นของช่างจรัญ งานมัด โครง ของสันติเหินฟ้า งานติดผ้าร่ม ช่วยกันติดครับผม นี่ ช่วยมัดโครงให้ รอบหน้าต้องมัดเอง เราได้สวยงามมากครับ ช่วงกลางปีกทั้งสองฝั่ง กลางเท่ากันนะครับ กลางเท่ากัน ช่วงกลางขาเท่ากันครับผม น้ำหนักขานะฮะ ในการ เหลา ประกบสองข้างแล้วอยู่ตรงปลายเข็มพอดี แสดงว่าน้ำหนัก ขาทั้งสองข้างแข็งอ่อนเท่ากัน รับลมได้เท่ากัน สวยงามมากครับ ว่าวตัวนี้ น้องน้ำเงินเมตรห้าสิบของช่างจรัญ นี่ เป็นช่าง ทำบ้านนะครับ ช่างไม้ช่างปูนวันนี้มา ทำว่าวนะครับ เป็นช่างว่าวทำว่าวครับผม เอาเก่งสนุโชว์ เอฟ ซี